คุณพ่อคนนี้ยอมกินเมนูที่โคตรสยองเป็นเมนูงูทอดเนยแล้วก็ราดด้วยน้ำแดงของงูอีกทีแลกกับการที่คุณพ่อคนนี้จะสามารถคิวใครก็ได้ผ่านกล้องถ่ายรูปเป็นพวกแกถ้าเกิดยอมกินเมนูสยองแลกกับการทำอะไรแบบนี้ได้แกจะทำปะแล้วเหตุผลที่พ่อคนนี้อยากจะใช้กล้องถ่ายรูปคิวคนได้เนื่องจากลูกชายของตัวเองได้ทำการดิ่งลงมาจากตึกเรียนเพื่อเป็นการคอต่อต่อซึ่งสำหรับพ่อคนนี้ลูกตัวเองเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำแบบนี้คุณพ่อเลยมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้มันต้องมีคนผลักลูกลงมาแน่ๆเหตุผลที่พ่อไม่เชื่อว่าลูกตัวเองจะทำอย่างนั้นเนื่องจากตอนนั้นนะน้องประกวดการถ่ายภาพชนะเว้ยแล้วก็ยังมีการมาแสดงความดีใจกับพ่อแบบสารพัดสืบไปสืบมาคุณพ่อก็ได้พบว่ามันมีเด็กคนหนึ่งที่น่าสงสัยเว้ยคือเด็กคนนี้มันมีชื่อว่าไอตูไอตูเนี่ยเป็นเด็กที่อารมณ์กลางในโรงเรียนมันชอบกลั่นแกล้งชาวบ้านเขาเนื่องจากพ่อตัวเองเป็นแบบผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยคิดว่าไอเด็กคนนี้แหละทำลูกเขาแน่นอนแต่ไม่ว่าจะทำยังไงหลักฐานมันก็ไม่เพียงพอที่จะไปเอาผิดเขาพ่อไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งบรรยากาศโคตรจะหลอนแล้วเจ้าของร้านพูดกับเขาว่าอะไรรู้ปะมันบอกว่าถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้ก็ลองแก้แค้นด้วยการแลกชีวิตดูสิหลังจากนั้นเจ้าของร้านอาหารก็ได้ทำการเสิร์ฟเมนูงูทอดราดเนยที่มันโคตรจะสยองให้เขากินแล้วบอกว่าถ้ากินปุ๊บเขาจะสามารถใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายใครแล้วคนนั้นจะตุยเย่ได้ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจุดจบของคุณพ่อคนนี้จะเป็นยังไงแล้วเขาจะใช้กล้องถ่ายรูปที่ว่าหรือเปล่าภัตตาคารปีศาจตอนยาดองอสรพิษไปดูกันได้นะจ๊ะใครดูตอนนี้กันแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านหน่อยนะ